สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบแสงวลีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ และด้านหลังก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะเหรียญโปรยทานก้นเปิดนะคะ สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นทั้งหมดสองชุดโดยชุดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นริบบิ้นเส้นหลัก ริบบิ้นเส้นหลักนะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้ว จำนวนสี่เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ และต่อไปในส่วนของริบบิ้นชุดที่สองจะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม ริบบิ้นเส้นเสริมนะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน แปด เส้น หนึ่งฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีกหนึ่งฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้งสี่เส้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันนะคะ ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะเว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตรค่ะ และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ขั้นตอนแรกค่ะ เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้าย เส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐานแปดในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเลิก โทษทีค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนก็จะเหลือสี่เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียงสามเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไป จากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดเก็บเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆจับออกมาเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามในการสอด ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นค่ะ ถ้าเส้นไหนหันถูกทาง แนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางนะคะ เราก็จับบิดให้หันในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สี่ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม และเส้นที่สี่พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สี่ที่นับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบสี่เส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สี่ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ สุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สี่ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนก็จะเหลือสี่เส้นเหมือนเดิม จากนั้นค่ะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดเก็บค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไป และเมื่อปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่สามในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมืออีกเหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยด้วยวิธีการสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นแล้วก็หย่อนลงไปตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดเก็บค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น และเป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ สอดวนขวาไปเรื่อยๆเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็ดึงให้กระชับ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมวนไปนะคะ จนกว่าจะได้ระยะกลีบดอกที่เท่ากันมากที่สุดค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ วิธีการสอดเก็บค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน สี่เส้นทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น และเป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ สอดเก็บวนไปทางซ้ายเรื่อยๆเลยนะคะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาแบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลยนะคะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่หนึ่งในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นนะคะจับเส้นริบบิ้นโค้งไปฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวานะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปในกลีบฝั่งขวาเลย จากนั้นนะคะ ปลายเส้นก็จะโผล่ชี้ลงด้านล่างแบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็จับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งไปฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปในกลีบฝั่งขวา ปลายเส้นโผล่ชี้ลงด้านล่าง ดึงให้กระชับ นะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ เส้นต่อๆไปก็ทำในลักษณะเดียวกันวนขวาไปเรื่อยๆเลยค่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะ ในส่วนของช่องในการสอดเขาจะหลบมุมอยู่ด้านหลังกลีบที่หนึ่งที่เราทำนะคะ เนี่ยค่ะ หลบมุมอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประขอเพิ่มเติมนะคะ ให้เพื่อนๆเว้นระยะตรงส่วนของมุมทางด้านซ้ายของกลีบตรงนี้นะคะ เว้นระยะจากขอบที่เป็นมุมในตรง เอ่อ ในลักษณะนี้นะคะ จนถึงมุมโค้ง เว้นระยะไว้อยู่ที่ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าเราเว้นระยะที่แคบกว่านี้นะคะ ในส่วนของเอ่อในรอบต่อไปในการทำกลีบช่องในการสอดของเรานะคะ เมื่อเราสอดเข้าไปแล้วจะทำให้ในส่วนของเส้นริบบิ้นยับได้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันมากที่สุดค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ เส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาเหมือนทุกรอบที่ผ่านมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลยค่ะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ และเมื่อสอดครบทุกเส้นแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็มาดูตรงส่วนด้านหน้านะคะ ว่ามีกลีบไหนที่ยังได้ระยะไม่เท่ากันนะคะ เราก็จัดตกแต่งให้ได้ระยะที่เท่ากันมากที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมตรงส่วนของมุมทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เว้นระยะไว้หนึ่งเซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อได้ระยะที่เท่ากันแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมเส้นที่หนึ่งมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสอดปลายเส้นฝั่งที่เราตัดเป็นมุมแหลมนะคะ สอดเข้าไปในเส้นริบบิ้น วิธีการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหันหน้าดอกตรงนี้นะคะ ไปฝั่งตรงข้าม นะคะ จากนั้นยึดมุมฝั่งขวามาหนึ่งมุมค่ะ แล้วสอดปลายมุมแหลมสอดเข้าไปตามมุมที่เรายึดเลยค่ะ แล้วก็สอดลอดผ่านตามแนวเส้น จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงปลายที่เราตัดเป็นมุมตรงนะคะ ดึงไปแล้วก็ให้เหลือปลายไว้เพียงเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เหลือปลายไว้ในลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของเส้นริบบิ้นที่เราต้องการสอดเก็บในขั้นตอนสุดท้ายจะทำให้เราสอดยากแล้วก็ปลายเส้นไม่โผล่ค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือไว้เพียงเล็กน้อยแบบนี้ ต่อไปเส้นที่สองค่ะของเส้นเสริม เราก็สอดเข้าไปด้านบนของเส้นที่เราทำล่าสุดเนี่ยค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ คือเส้นที่ปาทำเส้นแรก ต่อไปเส้นที่สองก็สอดขึ้นไปด้านบน แล้วก็สอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงปลายเส้นให้เหลือปลายไว้เพียงเล็กน้อยอีกเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ เส้นต่อๆไปค่ะ ก็สอดเข้าไปเหนือเส้นที่เราทำล่าสุด นะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านสามเส้นอีกเหมือนเดิม ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้ล่ะค่ะ จนกว่าจะครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบที่หนึ่ง เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหันหน้าดอก ยกมุมขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นหยิบริบ เอ่อ โทษทีค่ะ จากนั้นนะคะ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ให้ปลายชี้คว่ำลงในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปในกลีบฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้นะคะ ตรงมุมที่เราเว้นไว้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ นะคะ ปลายเส้นโผล่ชี้ลงด้านล่าง ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็จับเส้นริบบิ้นโค้งไปฝั่งตรงข้าม แล้วให้ปลายชี้คว่ำลงอีกเหมือนเดิม จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปในกลีบฝั่งซ้ายมือค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้กลีบในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ เส้นต่อๆไปก็เหมือนเดิมค่ะ ทำวนซ้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบในลักษณะเดียวกันทั้งหมด จากนั้นนะคะ เราดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น ดึงแค่พอเบามือนะคะ เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้เส้นริบบิ้นที่เราเพิ่งสอดไปหลุดได้ค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของปลายเส้นที่เราจะสอดเข้าไป ให้สอดอยู่ด้านบนตรงส่วนของปลายที่เราเหลือไว้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปด้านบนเลย จากนั้นใช้มือฝั่งซ้ายกดริบบิ้นที่เราทำกลีบด้านบนตรงนี้นะคะกดมุมฝั่งซ้ายไว้ในรูปแบบนี้ไม่ให้แนวเส้นริบบิ้นหลุดค่ะ แล้วสอดปลายเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นปลายเส้นก็จะโผล่ด้านบนแบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ เป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นเหมือนทุกรอบที่ผ่านมานะคะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ อย่าลืมกดแนวเส้นริบบิ้นตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหลุดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ เส้นต่อๆไปค่ะ ก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกเส้น ทำในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็มาสังเกตตรงส่วนของกลีบที่เราทำไปล่าสุดนะคะ ว่ามีกลีบไหนที่ยังไม่ได้ระยะที่เท่ากัน เราก็ค่อยๆดึงแล้วก็จัดระยะมุมให้ได้เท่ากันมากที่สุดค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ